สวัสดีค่ะ โอ้ยอยู่บ่โดนเด้อ เสียงก็แหบๆ ก็จะประมาณนี้ มันเพิ่งจะเริ่มเนาะ มันเพิ่งจะเริ่มมาเมื่อคืนนี่แหละ ก็จะตกแบบ เคลื่อนอย่างล่ะ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ฝนริน แต่มันก็จะมาเรื่อยๆ มาหมดมื้อ ประมาณนี้เลย ความหนาวไม่ต้องพูดถึง <laughs> พายุแต่ละลูกที่เข้ามา สุดยอดมาก โปรยปราย ท้องฟ้าก็จะแบบ จั่งไรล่ะ มืดฟ้ามัวดิน ท้องฟ้าบ่เปิด ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ ให้เบิ่งสภาพภูมิอากาศ ลักษณะ อ่า ก่อนหิมะเข้าหรือว่าหิมะเข้าแล้ว หรือว่าหลังจากหิมะไปแล้ว ไม่แตกต่างกันเลย <laughs> บ่มีอิหยังที่มันแตกต่าง การใช้ชีวิตก็จะแบบดำเนินตามปกติ ตื่นเช้ามาก็เด็กน้อยก็ไปโรงเรียน ผู้ใหญ่ก็ไปเฮ็ดงาน อิหยังประมาณนี้ ทุกอย่างเหมือนเดิม บ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลง บ่แม่นว่า อ่า หิมะตกพายุเข้าต้องอยู่บ้าน อิหยังซี้ ไม่ใช่ <laughs> ทุกอย่างเหมือนเดิม โปรยปราย หมดมื้อเนาะจ้ะเนาะ หมดมื้อ หมด หมดมื้อนี่ก็คือ อ่า ตามท้องถนนเนี่ย ทางเทศบาลเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบ ก็คือเขาจะมากวาดให้ เห็นทางโน้นไหม เห็นทางโน้นไหม ซูมให้ดู มือข้อยก็จะสั่นๆ อ่ะ เห็นบ่ รถที่เขาจอดอะ รถที่เขาจอดคือรถที่เขา อ่า ผู้ที่เขาใช้ ใช้รถประจำทางอะ อู้ ข้อยหนาว ใช้รถประจำทางแล้วก็ เราก็จะเอารถมาจอดถิ้มไว้แบบนี้ มันเป็นแบบตามบ้านนอกชนบท มันก็เลยจะเป็นแบบ จั่งใดล่ะ มันบ่มีหม้อง หม้องจอดรถให้อะ โอ้ย ข้อยหนาวพี่น้อง สั่นแล้วฮะ สั่นเป็นผีเข้าแล้วตอนนี้ มันก็จะเริ่มมาเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะ เริ่มแบบ จั่งใดล่ะ อุ้ย ข้อยหนาว <laughs> มือสั่นแล้วฮะ
Jag ska inte gå på gymmet, sen hem och jobba, sen har jag gå ut och skotta. Ja.
เปิดหน้าต่างแน่นี่เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างเลย หนาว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 สุดยอดความหนาว รถอะ ถ้าถ้าเขาถ้าเขาบ่มากวาดนะรถก็จะไปบ่ได้ คือมันสูงอะ ถ้าตามดูความสูงก็จะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณเมตรเมตรครึ่งๆเมตรกว่าๆโอ้ยพูดไปสั่นไป เอาแค่นี้อะเนาะพี่น้อง <laughs> นี่คือสภาพ เป็นมื้อที่สองเพราะว่ามันขึ้นมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พายุหิมะก็จะเริ่มแบบโปรยปราย เขาก็จะตกมาเรื่อยๆของเขาแบบนี้ตลอด ข้างล่างก็จะประมาณนี้ โอเคเนาะ ไปแล้วเด้อหนาวไม่ไหวแล้วมือไม้สั่นปากก็สั่นเสียงก็บ่มี อากาศเปลี่ยนแปลงบ้านเราก็ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วก็เริ่มจะเย็นๆหนาวๆแหน่จักหน่อย บางหม้องบางที่ก็จะร้อนๆบางหม้องก็จะเริ่มหนาวแล้วอิหยังเนี่ย ประมาณนี้เนาะคล้ายๆกันแหละ สภาพภูมิอากาศ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าอยู่ทางนี้บ่มีการเปลี่ยนการแปลง หนาวแล้วหนาวเลย ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เอามาให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวสิว่าตั๋วอีก หิมะไสสิมาตกหั้นวะ นี่แหละ แถวนี้แหละตก ตกตลอด เพิ่งจะเริ่ม ธันวายังบ่หมดเลยอะ ปกติเนี่ย หิมะมันจะเป็นหนักช่วงเดือนมกรากุมภานะ แต่ปีนี้หิมะมาเร็วมาก โอเคเนาะ เอามาฝาก เอาความหนาวเย็นมาฝาก ฝากไปทางร้อนๆพู้นล่ะ ทางนี้เพิ่นหนาวพอแล้วเพิ่นบ่อยากเบิ่งเพิ่นบ่อยากเห็นดอก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บอกตัวเองนี่แหละ <laughs> บ่ได้บอกไผดอกบอกตัวเองนี่แหละ เดี๋ยวถ้ากลับมา ถ้ามีเวลาถ้ายังบ่มืดเนาะ อันนี้คือตอนเที่ยง เที่ยงกับยี่สิบสี่นาที ก็จะท้องฟ้าก็จะประมาณนี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่เนาะ โอ้ยข่อยหนาว ขอบคุณที่หลายนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทุกกำลังใจที่แวะมาเติมเต็ม ขอบคุณคนที่จะมาดูย้อนหลัง <laughs> ขอบคุณไปก่อนล่วงหน้า <laughs> ไปแล้วไม่ไหวแล้วหนาว เจอกันใหม่ โอกาสหน้าถ้ามีแล้วจะมาคุยด้วย บ๊ายบาย